เอาติดไป
สวัสดีครับ
อากาศไม่ติดตอนนี้ปั๊บเนี่ย
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อยู่กับช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ไป
วันนี้มารีวิว รถ หกล้อครับ ล็อกกี้กับพี่หลงครับ ใส่บังฝุ่นมาใหม่ ใส่เมื่อวานครับ ของอีเบลนี่ยังไม่ได้ล้างครับนี่ <laughs> ใส่แล้วยังไม่ได้ล้างครับ บังฝุ่น บังฝุ่นมือสองครับ ของเก่าครับ ซื้อมา กิโลละ แปดสิบบาทครับ ซื้อมา เป็นกิโลครับ ชุดหน้านี่ก็ พันห้าครับ นี่แหละครับ พันห้า เอามาก็ได้ใส่ ซื้อเหล็กฉากกับน็อต เหล็กฉากกับน็อตครับ ของอีเบลยังไม่เสร็จดีครับ อันเก่านี่สั่งให้ถอดออกครับ มันใส่แล้วมันใส่ กันชนไม่ได้ครับ ที่มันทำแล้วนะ ก็เลยสั่งให้ทำใหม่ ไปซื้อมาให้ใหม่ ให้ทำใหม่ครับเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะ จะต่ำเกินไปครับ แต่ว่ามันก็ ลูดดินเกินไป ลูดบ่อยนานเข้านานเข้าเดี๋ยวมันก็คงจะหมดไปเองครับ <laughs> ดูคันนี้ครับเนี่ย นี่ฝีมือชายทินครับ ผลละฝีมือ คันนั้นยังไม่ได้ใส่ดอกจันครับ คันนี้ใส่ดอกจันแล้วครับ ฝีมือมันคนละแบบครับ ยังไม่ได้ใส่โครงหลังคาครับคันนี้ เอาซื้อนี่มึงตัดตัดเครื่องเดี๋ยวเทียน มึงตัดเครื่องเดี๋ยวนี่
ตัดเจอยัง
ซื้อกลางเนี่ย
ตัดเจอที่ไหน
ซื้อกลางเนี่ยตัดเป็นสองอันบ่
เออ
ฮะ คือว่าสิบ่ตัดที่แรก
เอากระจักกระจักให้มันติดกันยังวะ
ฮะ
กระตัดกระตัดให้มันติดกัน
อืม ของอีเหี่ยวนี่อีเหี่ยวมันบ่ตัดเล่นมาน่ะ
ไหนมันเป็นสองแผ่น อยู่บ่
มันผืนเดียวเดี๋ยวนี้
ให้บอกว่าก็ยกยกใส่ให้เพียงกันไปเพียงกันแล้ววันนั้นที่ขีดพูดจับพูดอาจจะพอเพียงกันนะ กลางทางทางหัวลงตามตัวเนาะ
อืม
บอกว่าเฮ็ดเห็นนั่นอยู่แต่ว่าเฮ็ดเห็นติดกันตัดไปสอง
สวยไม่สวยตีชมกันได้ครับ ใส่เฉพาะอันหน้าก่อนครับ อันหลังเดี๋ยว หางบอีกสักหน่อยก่อนครับ <laughs> หาทุนอีกสัก สี่ร้อยห้าร้อยเที่ยวก่อน ไปวิ่งงานให้ได้สัก ห้าร้อยเที่ยวก่อน ไปจัดชุดหลังครับ
ว่าพากันเฮ็ดหยังว่า
เฮ็ดยัง
คันนั้นคือบ่ติด
ฮะ
คันนั้นคือบ่ติด
ขั้นใดของตะเป็ด
แม่น
ของตะเป็ดเปลี่ยนหัวให้เราหมดแล้ว <laughs>
เปลี่ยนหัวบ่แสน
ของตะเป็ดต้องเปลี่ยนหัวให้เราหมดแล้วล่ะ
ใช่หนายัก ว่าสมอ
เอาหัวเมกามาใส่เพียง
ง่าย
<laughs> สิว่ายังกันครับหมดดิ <laughs>
ยังก็ครับเปิดแล้วครับบอลดีครับ
หัวเมกามาใส่ไม่ก็มูเลยแหล้วฮั่นนี่
อันนี้มันเฮ็ดอีหยังนี่มันเฮ็ดของไว้ซื่อติ
นี่มันบ่ทันแล้ว
มันบ่เฮ็ดจังซั่นมันเฮ็ดร้าน
การให้คนถาม
มักคักลีล่ะ
คันนี้ต้องเปลี่ยนหัวก่อนครับ <laughs> คันนี้ต้องหางบสัก
ให้เขาเจ้าด่า
หมื่นเที่ยวครับ <laughs> หมื่นเที่ยว
เงินแสนกูแว่นล่ะ
หางบอีกหมื่นเที่ยว โอ้ แล้วไงวะเนาะหมื่นเที่ยว <laughs> เอาเอาจับนี่ใส่ดูไป
มือละ
เอาแม่
มือละ
เอาแม่เจ้า
ด
มือละแปดสิบเที่ยว
ู อีสานใต้ดำแต่ง ไม่มาใส่ให้ครับ ซุปเปอร์ยาวใส่เองครับเนี่ย ต้องตัดเกียร์ออกใหม่ครับเพราะว่ามันใส่ไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่ไงวะที่นี่
ค่อนข้างที่จะสกปรกหน่อยครับ ยังไม่ได้ล้างครับใส่แล้วค่อยล้างครับ
เอาขึ้นก็ เอาชิ้นเดียวมาขึ้นมา
เอาขึ้นใส่เบิ่งดู
มาใส่ไหมเนี่ย เอาไปป้าไปเลย ฮะ ใส่ไหม
วางใส่เบิ่งก่อนดู
เดี๋ยวไปใส่ขั้นนั้นป่ะ
เขาส่งวะ
หนึ่งหนึ่ง
เบิ้งเบิ้ง
ซุบเข้าไปเลย
มันอยู่ทางนี้
ละ มันละ อยู่ท่านั่นละ
ไม่ได้บอกเรา ดูอยู่
เดี๋ยวนอนไหมยี่ ตะวัน ตะวันนอนจุดขาประตูกูจะเป็นคนว่าไปนอน
มันก็จะประมาณนี้ครับ
นอนจุดขาประตู
สำหรับ สดใสครับ
โอ้ยไปทางลง
ฮะ
ไม่น้อยมันยังไป โอ้เรามาเลยคนน่ะ
เก่งครับ ยังไง
ฮะ เออนั่นแหละยิงยิงติดหันเลย
ฮะ
ยิงติดหันละ อย่ามาทางทิศอ่าใต้ อีก
ฮะไปฮะ
อย่ามาทางทิศใต้อีก
ฮะ
ทิศใต้ทางผิดวะ เออ
มันยังไม่ได้ตามเนาะ
นั่นละต่ำซ้ำนั่นละ อย่ามาจนต่ำมันละว่า
โอ้โอ้หักลงทุนละ คุณนี่หน่อยหักลงทุน
มาขานี้คือบ่ห่างมาขานี้คือห่าง
ฮะ
ขานี้คือห่าง
ห่างใหญ่
ขานี้มันคือบ่ห่างขานี้ชิดเด้หูขานี้ห่าง ตัดมันคือกัน
จักแล้ว กูกากาเอาเนาะ สร้างวิศวกะเนาะ <laughs>
เอาไอ้สบายไม่อย่าบอก บ่เจีย มันบ่ลบก็บ่ เอามันไปหาหัวใจนะ
เอาใส่ใบไหม หูกันเลยเนี่ย
เดี๋ยวจัดนาซาอีกครับเนี่ย
หน้าสาวหมกเบียวรักไปละ
เฮ็ดไม่ยังไงวะ ฮะ
หมกเบียวรักไปบ้านนึงละ
บักแรกบักเบลเดี๋ยวลักไป
นี่เด้
เออเอาไปใส่ซื้อใดกูไปเห็นใส่
แรกหลายซึ่งก็เอาตัวนี้ไปบ้านนึง
อืมจังน้อยกับเบิดนั่นตัว เฮ็ดจังไดมันสิออกมาได้ ดึงออกมาอีกบ่ให้มันออกมาพี่ไหม
เฮ้
เอานี่
ต่อขา
ฮะ
ต่อขาไปเอาสว่านมา
อันนี้คือประดัง
มันออกมาพี่
อันนี้คือประดัง
ดังนี่เหรอบ่ดังเนี่ย
อ๋อจะจะบีบ
มันอยู่แคบเกินไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอันนี้ใหม่ครับ
เปิดสวิตช์บีบ
บีบอ่ะ
ทำตรงราว
เมืองสวิตช์พังมันเป็นอย่างที่สิบ่ดัง
ราวกระจกนี่ใหม่ครับ
มึงต้องเปิดสวิตช์บีบมันยังดัง
ทำให้ราวกระจก ออกยื่นออกมาข้างหน้าอีกหน่อยนึงครับ โอ้มีแต่ครับ ใส่แต่เรียบร้อยแล้วครับ
นางแห้งบ่ตัวเดียว นางแห้งก็สองตัว
หืม
แต่ตัวที่หอนี้ดังนี้ ดังวะ
เหยียบดังเจ้าไหม
ไปหา
ไปเอาไฟลงมา
หัวสว่าง หัวสว่างหัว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 สว่าง
ใส่ใส่ ที่ใส่
หัวนี่
ที่ใส่
เอาสว่างให้ได้หัวสว่างแต่นั่นก็ได้ ถอดแบบมาได้
ที่ใส่
ไปหาแม่ ไปไปพ่อ
โอ้ย
จะแต่งขากระจกใหม่ครับต้องให้มันยื่นออกมาอีกครับ มันยื่นออกมาข้างหน้าอีกหน่อยนึงครับ ไปโค้งรับกับ หมวกครับ อืดออกมา เชื่อมใหม่เลยครับ หาเหล็กมาเชื่อมใหม่ ดัดขึ้นใหม่ ให้มันขึ้นสูงเลยครับ ใส่นาซาขึ้นไปสัก สิบซื้อมาอีกสัก สิบบาน ให้เต็มเลยครับ
มันเน่า
โอ้ ที่ที่เราจะรีวิวค่อนข้างคับแคบนิดนึงเดี๋ยวผมถอยคันนี้ออกครับ โอเคครับ สำหรับรีวิววิดีโอชุดนี้ครับผมดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวก็ ขอจบคลิปเอาไว้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าดูคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะ รีวิวการทำ ใส่หมวกนะครับ แมคโครสดใส ให้ดูครับผม โอเคครับสวัสดีครับ